พี่น้องครับ คลิปนี้ครับ ผมช่างนกครับ สิพามาเบิ่งครับ วิธีการถอดเปลี่ยนนะครับ ไอ้ล้อนำนะครับ ของ DC 70 นะครับ ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ อันดับแรกนะครับ ให้เฮานะครับ ขันน็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้นะครับ คลายออก หย่อนแท็กให้สุดนะครับ จากนั้นยันครับ ล้อนำนี่เข้ามาให้มันจำนะครับ พอยันเข้ามาจำปุ๊บนะครับ จะปลดแท็กก็ได้นะครับ หรือบ่ปลดแท็กก็ได้ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปแบบบ่ปลดแท็ก แต่ว่าเปลี่ยนล้อนำให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้คือถอดออกมาเช็คนะครับ ก็เลยปลดแท็กนะครับ ครับ พอเฮาปลดแท็กออกมาแล้วนะครับ มันจะมีฝานะครับ แล้วก็จิ๊บล็อกนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ ฝาแล้วก็จิ๊บล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ มันจะเป็นฝานะครับ เป็นจิ๊บล็อกอยู่นี่นะครับ ให้เฮาถอดจิ๊บล็อกตัวนอกออกก่อนนะครับ จากนั้นก็ถอดฝาคีมล็อกดึงฝาออกมานะครับ จากนั้นมันจะมีจิ๊บล็อกอีกตัวหนึ่งครับ จิ๊บล็อกล็อกลูกปืนนะครับ จิ๊บล็อกล็อกลูกปืนอยู่นี่นะครับ คีบออกคือกันครับ จากนั้นยิงน็อตเบอร์ 14 ครับ ตัวนี้ครับ หม่องนิ้วผมชี้อยู่เนี่ยครับ ยิงออกมาครับ พอยิงออกแล้วนะครับ ใส่ค้อนครับ ที่มีน้ำหนักนะครับ ตีออกมาเลยครับ เดี๋ยวผมสิให้น้องมันเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นมันจะมีซีลนะครับ ซีลกันน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เฮานะครับ ตีออกนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องมันเฮ็ดให้เบิ่งครับ เอาครับ ช่างคิม ถอดลูกปืนครับ ครับ ตีลูกปืนลงนะครับ ยังโสดนะครับ ช่างคิมนะครับ โสดบ่สนิทครับ เมียสามครับ ลูกสอง กิ๊กอีกเพียบครับ ส่วนมากเมียงี้เราสิบ่ค่อยได้ใช้เงินนำนะครับ ส่วนมากสิเป็นเมียน้อยกับกิ๊ก นะครับ ต่อออกไปครับ มันจะเป็นมีลูกปืนสองตัวนะครับ อยู่นี่นะครับ ลูกปืนสองตัวครับ นี่ครับ จะได้เป็นลูกปืนสองตัวแบบนี้นะครับ นี่คือลูกปืนใหม่ครับ แนะนำนะครับ ลูกปืนตัวนี้ให้ใส่เป็นของศูนย์นะครับ นี่จะเป็นซีลกันน้ำนะครับ ถ้าว่ากันน้ำมันคือสิบ่แม่นครับ เพราะว่าพ้อตั้งแต่น้ำกับขี้ตมแล้วครับ ล้อน้ำครับ หรือว่าล้อเกียนนั่นแหละครับ ซีลครับ นี่มันจะฝาหนึ่งจะอยู่ปิดลูกปืนอยู่ทางหลังนะครับ อีกฝาหนึ่งจะอยู่พุ้นนะครับ อะไหล่ของทางร้านนะครับ เถ้าแก่เพิ่นจะใส่ตั้งแต่ของศูนย์นะครับ ของแท้นะครับ ของคูโบต้าเลยนะครับ อะไหล่ทุกตัวที่อยู่ร้านนะครับ ผู้ใดที่ติดตามผมก็สิฮู้นะครับเนาะ ว่าผมเฮ็ดงานอยู่ร้านใดนะครับ อยู่ร้านโชคธนชัยแทรกเตอร์นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ รถมือสองนะครับ สอบถามมาได้ครับ ทางผมนะครับ ครับ นี่ได้ลูกใหม่เข้าไปครับ ใส่ลูกใหม่เข้าไปครับ ครับ ลูกที่สองครับ ลูกที่สอง ยัดลงไปครับ ครับ ตีลงให้จำนะครับ จากนั้นครับ ใส่ปิ่นล็อกครับ ใส่ปิ่นล็อกล็อกไว้นะครับ ใส่ปิดล็อกลงไปครับ พอใส่ปิดล็อกแล้วครับ จากนั้นครับ ใส่ซีลนะครับ นี่ครับพลิกขึ้นมาครับ ใส่ด้านหลังนะครับ ซีลกันน้ำนะครับ กันน้ำเข้านะครับ นะครับ ใส่ซีลครับ บอครับ อีกด้านหนึ่งครับ นั่นแหละ ตีลงไปจำครับ โอเคครับ จากนั้นครับ เอาไปประกอบครับ นี่ครับ ก่อนเฮาที่ใส่นะครับ หล่อนำนะครับ ให้เฮาทำความสะอาดแกนออกก่อนนะครับ ครับ ขัดออกลูบออก น้ำมันล้างออกนะครับ ให้เฮานำด้านที่เฮาตอกซีลนะครับ เข้าด้านในนะครับ คือด้านนี้นะครับ ใส่เลยครับ นี่ครับ ตอกเข้าเลยนะครับ มันจะฟิตๆแน่นะครับ ของใหม่ครับ ครับ พอเฮาตอกนะครับ เข้าไปให้มันจำบ่าลูกปืนครับ แกนเสมอกันนะครับ ให้ขันน็อตเบอร์ 14 นะครับ ล็อกไว้ใส่น้ำยากันคายนำนะครับนะ เป็นตัวนี้นะครับ น็อตเบอร์ 14 มีแหวนนะครับ ปิดฝาตรงนี้ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เฮาฝานะครับ ฝาตรงนี้นะครับ ให้ขันน็อตเบอร์ 10 นะครับ หัวจุก หัวจุกนั่นนะครับ ตรงนี้นะครับ หัวอัดจระบีนั่นแหละครับ ขันออกก่อนนะครับ ก่อนที่สิใส่ฝาตรงนี้นะครับ ให้ขันหัวอัดจระบีตรงนี้ออกก่อนนะครับ น็อตเบอร์ 10 นะครับ ขันออกเพื่อที่เฮาสิได้ใส่ฝาให้มันง่ายนะครับ ถ้าเฮาบ่ขันออกนะครับ เวลาเฮาดันเข้านะครับ มันจะเป็นแรงดันอากาศว่าเฮ็ดให้ฝาบ่เข้านะครับ หรือว่าเข้ายากนั่นแหละครับ ให้เฮาขันหัวอัดจระบีออกก่อน มันจั่งสิเอาเข้าง่ายนะครับ ครับ พอเฮาใส่ฝาแล้วนะครับ ให้เฮาใส่ปิ่นล็อกตรงนี้นะครับ ล็อกฝาไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ วิธีถอดเปลี่ยนล้อนำนะครับ รถ DC 70 นะครับ มันสิเฮ็ดยากแน่ตั้งแต่ตอนถอดแท็กนะครับ ต้องมีสองคนขึ้นนะครับ ถ้าเฮ็ดผู้เดียว ถ้าเฮ็ดผู้เดียวนี่คือกะเฮ็ดได้คือกันครับ แต่มันจะบ่ได้ถอดแท็กนะครับ เป็นการย่นตัวนี้เข้าไปนะครับ ย่นให้สุดนะครับ ขันสกรีออก ย่นให้สุดนะครับ กะเปลี่ยนได้คือกันครับ เปลี่ยนผู้เดียว เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ เปลี่ยนผู้เดียวเปลี่ยนจั่งใดนะครับ ล้อนำตัวนี้นะครับ โดยที่บ่ได้ถอดแท็กออกนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมช่างนกขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ